สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็น Flow Yoga นะคะสำหรับการ Detox นะคะเพื่อช่วยให้ร่างกายเราขับของเสียได้ดีขึ้นนะคะจะเน้นกระตุ้นที่การทำงานของอวัยวะข้างในช่องท้องนะคะเพื่อให้ ระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารอะไรเงี้ยนะคะทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะนั่งในท่าสุขาอาสนะสักครู่หนึ่งนะคะขาไหนไขว้ขาไหนก็ได้ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่กระดูกรองนั่งค่ะยืดหลังตรงม้วนไหล่เปิดไปด้านหลังเล็กน้อย หงายมือวางที่หัวเข่าค่ะ หลับตาเบาๆ ทำสมาธิสักครู่หนึ่งค่ะสติอยู่ที่ลมหายใจ ยืดแนวกระดูกสันหลังขึ้นมาตรงๆ หายใจเข้าท้องขยายอกขยาย หายใจออกยาวๆท้องค่อยๆยุบหน้าอกค่อยๆยุบ ค่ะแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ ค่ะ warm up กันนิดนึงนะคะเอามือขวาวางหัวเข่าซ้ายค่ะ หายใจออกค่ะบิดตัวค่ะเอามือซ้ายวางด้านหลัง มองข้ามไหล่ซ้าย หายใจเข้าออกค้างไว้ค่ะใครบิดเพิ่มได้ลองบิดเพิ่มนะคะ ค่ะหายใจเข้านะคะวาดแขนซ้ายขึ้นมาค่ะข้างใบหู หายใจออกค่ะเอนขวาค่ะมือขวาลังไว้ที่หัวเข่านะคะยืดข้างลำตัวด้านซ้ายแขนพุ่งออกไปเลย ค่ะขึ้นค่ะ ค่ะเปลี่ยนข้างค่ะเอามือซ้ายวางหัวเข่าขวาค่ะ หายใจออกแล้วบิดตัวมองข้ามไหล่ขวา ถ้าบิดเพิ่มได้อย่าลืมจังหวะหายใจออกบิดเพิ่ม หายใจเข้าวาดแขนขวาขึ้นมาข้างใบหูค่ะ หายใจออกเอนซ้ายค่ะ มือซ้ายดึงหัวเข่าไว้ เปิดไหล่ขวาขึ้นมองขึ้นด้านบนแล้วไม่กลั้นหายใจ ค่ะขึ้นค่ะ ต่อไปประสานมือด้านหลังค่ะหายใจเข้าม้วนไหล่ไปด้านหลัง หายใจออกดันแขนขึ้นค่ะ ค่ะลดลงค่ะปล่อยมือออกเหยียดแขนขวาไปด้านหน้าซ้ายล็อกต้นแขนขวาหายใจเข้า หายใจออกดึงมาซ้ายหันหน้ากลับขวา มองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลัง ค่ะหันกลับค่ะเปลี่ยนข้างค่ะขวาล็อกต้นแขนซ้ายหายใจเข้า หายใจออกดึงมาขวาหันหน้ากลับซ้าย ค่ะหันกลับค่ะ แขนขวาอยู่บนซ้ายอยู่ล่างค่ะหันฝ่ามือหากันประสานมือไว้หายใจเข้า หายใจออกหมุนข้อมือเข้ามาค่ะแล้วยืดออกคลายข้อมือนิดนึงนะคะ ค่ะดึงกลับเข้ามาแล้วยืดออกค่ะเปลี่ยนข้างขวาอยู่ล่างค่ะหายใจเข้า หายใจออก ดึงกลับเข้ามาค่ะแล้วยืดออกค่ะต่อไปคุกเข่าอยู่ในท่าแมวค่ะ ข้อมืออยู่แนวเดียวกับหัวไหล่ค่ะเข่าจะอยู่แนวเดียวกับสะโพกกางนิ้วออกกระจายน้ำหนักเต็มฝ่ามือ หายใจเข้าค่ะแอนหลังลงแหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้นกดคางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังลงแหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้นกดคางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังลงแหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้นกดคางชิดอก หายใจเข้าแอนหลังลงค่ะแหงนหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังขึ้นกดคางชิดอก สอดแขนขวาค่ะลอดใต้แขนซ้ายค่ะหัวไหล่ขวาวางต่อจากข้อมือซ้ายนะคะ เหยียดแขนซ้ายขึ้นด้านบนค่ะมองตามมือซ้าย หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเหยียดแขนซ้ายไปด้านหลังเปิดไหล่มองตามมือซ้าย ไม่กลั้นหายใจนะคะพยายามบิดเอวไปด้วยนะคะ ค่ะขึ้นยกตัวขึ้นกลับมาค่ะมือซ้ายดันพื้นยกตัวกลับขึ้นมา เปลี่ยนข้างสอดแขนซ้ายค่ะลอดใต้แขนขวาหัวไหล่ซ้ายวางต่อจากข้อมือขวา เหยียดแขนขวาขึ้นด้านบน หายใจเข้า หายใจออก เปิดไหล่ขวาไปด้านหลังค่ะ หายใจออกเก็บท้องบิดเอว ค่ะขึ้นยกตัวขึ้นกลับมาค่ะ ขาวางมือที่พื้นค่ะ ตั้งปลายเท้าค่ะยกสะโพกลดศีรษะ downward dog ใครใต้ขาตึงงอเข่าได้นะคะ เก็บท้องนะคะจังหวะหายใจออกดึงสะดือกดเข้าไป แล้วยืดหลังขึ้นไปด้านบน ขายกขาขวาขึ้นสูงค่ะ ก้าวเท้าขวาค่ะวางพื้นระหว่างมือ ยืดขาขวาเข่าตึงค่ะ เป็นพีระมิดโพสค่ะแล้วพับตัวก้มลงมาเท้าซ้ายเบี่ยงสี่สิบห้าองศา ใครเข่าไม่ตึงเอามือวางบนขาไว้นะคะแบบนี้ยืดหลังไว้ แล้วหายใจเข้าออกค้างไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้ใต้ขาขวาค่อยๆยืดขาซ้ายก็ออกแรงเหยียบไว้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วเราจะเอามือซ้ายนะคะข้ามเท้าขวามาวางด้านนอกนะคะ ใครข้ามไม่ได้จับไว้ที่ขวาแบบนี้นะคะขาซ้ายต้องเป็นตัวช่วยออกแรงนะคะหายใจเข้า หายใจออกเหยียดแขนขวาขึ้นด้านบนค่ะ มองตามมือขวา ค่ะเป็นตรีโกณาสนะแบบบิดลำตัวนะคะ ค่ะลดมือลงวางพื้นค่ะ ดึงเท้าขวากลับไปด้านหลัง downward dog ยกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ ก้าวเท้าซ้ายค่ะวางพื้นระหว่างมือ ยืดขาซ้ายเข่าตึงค่ะเท้าขวาเบี่ยงสี่สิบห้าองศาแล้วพับตัวก้มลงมาค่ะ น้ำหนักที่เท้าสองข้างให้เท่าๆกัน เหมือนเดิมใครไม่ถึงพื้นใครยืดไม่ได้เอามือวางบนขาซ้ายไว้นะคะ ค่ะเอามือขวาข้ามเท้าซ้ายค่ะวางด้านนอกใครไม่ได้วางที่ขา หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเหยียดแขนซ้ายขึ้นด้านบนค่ะมองตามมือซ้าย ลดมือลงวางพื้นค่ะ ดึงเท้าซ้ายกลับไปด้านหลัง downward dog ยกขาขวาขึ้นสูงค่ะ โน้มไปด้านหน้างอเข่าขวาแตะต้นแขนขวาค่ะเกร็งท้องเป็นแพลงค์นะคะแล้วดึงเข่ามาแตะต้นแขน ดึงขาขวากลับไปด้านหลังขาสูงค่ะ การที่เราออกแรงเกร็งท้องนะคะมันก็จะช่วยกระตุ้นด้วยนะคะกระตุ้นอวัยวะข้างในท้องได้นะคะ ก้าวเท้าขวาค่ะวางพื้นระหว่างมือค่ะ ตั้งส้นเท้าซ้ายขึ้นค่ะไฮลังค่ะขาขวาฉากหัวเข่าไม่เลยข้อเท้า หายใจเข้าค่ะเหยียดแขนขึ้นค่ะ เก็บท้องและยืดแนวหลังขึ้น หายใจออกค่ะบิดตัวเอาศอกซ้ายข้ามขาขวาพนมมือด้านข้างค่ะ หายใจเข้าออกค้างไว้นะคะหน้าท้องขยับร่วมไปกับขาตัวเอง ลดมือลงวางพื้นค่ะดึงเท้าขวากลับไป downward dog ยกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ งอเข่าซ้ายแตะต้นแขนซ้ายค่ะเกร็งท้องนะคะดึงเข่ามา ไหล่ห่างหูไว้ ดึงขาซ้ายกลับไปด้านหลังขาสูง ก้าวเท้าซ้ายค่ะวางพื้นระหว่างมือค่ะ ไฮหลังค่ะตั้งส้นเท้าขวาขาหน้าฉาก หายใจเข้าค่ะเหยียดแขนขึ้น หายใจออกบิดตัวเอาศอกขวาข้ามขาซ้ายค่ะพนมมือด้านข้าง เปิดข้างลำตัวด้านซ้ายไว้นะคะ พนมมือให้อยู่กึ่งกลางอก และหายใจเข้าออกปกติ ลดมือลงวางพื้นดึงเท้าซ้ายกลับไป downward dog ยกขาขวาขึ้นสูงค่ะ งอเข่าขวาแตะต้นแขนซ้ายค่ะ เขม่าท้อง ดึงขาขวากลับไปด้านหลังขาสูง ก้าวเท้าขวาค่ะวางพื้นระหว่างมือ เข่าตึงยกตัวขึ้นยืนค่ะ หมุนปลายเท้าขวามาด้านซ้าย ปลายเท้าสองข้างให้เสมอกันนะคะ แล้วก็ปลายเท้าชี้ตรงนะคะ ไม่กางออกด้านนอก ค่ะ เราจะวางมือที่พื้นนะคะ ด้านหน้า มือจะอยู่ประมาณกึ่งกลางนะคะ สังเกตว่าสะโพก จะตรงกับข้อเท้า สะโพกจะไม่ไปด้านหลัง สะโพกตรงกับข้อเท้า วางมือ มือจะอยู่ประมาณตรง ตรงใบหน้าตัวเองเลยนะคะ อยู่ตรงกลาง หลังยืดไว้ เวลาเราจะทำท่า twist เราต้องพยายามยืดหลังนะคะ ไม่งั้นมันจะ twist ยาก เอามือซ้ายวาง มือซ้ายนะคะ ข้ามมือขวา ไปวางฝั่งขวาก่อน แล้วเหยียดแขนขวาขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เปิดไหล่ขวาไปด้านหลัง บิดเอวมองตามมือขวา ค่ะ ลดมือลงวางพื้นค่ะ เอามือกลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้าง เอามือขวาค่ะ ข้ามไปวางด้านซ้าย แล้วเหยียดแขนซ้ายขึ้นด้านบนค่ะ หายใจเข้า หายใจออก บิดเอว แล้วเปิดไหล่ซ้ายไปด้านหลัง ค่ะ ลดมือลงค่ะ วางพื้นกลับมาตรงกลาง หมุนเท้าขวาค่ะ กลับไปด้านขวา วางมือที่พื้นด้านหน้า ดึงขาขวากลับไป downward dog ยกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ งอเข่าซ้ายแตะต้นแขนขวาค่ะ เขม่าท้อง แทงเข่ามาด้านหน้า เกร็งท้องไว้นะคะ ดึงขาซ้ายกลับไปด้านหลังขาสูง ก้าวเท้าซ้ายวางพื้นระหว่างมือค่ะ เข่าตึงยกตัวขึ้นยืน แล้วหมุนปลายเท้าซ้ายมาด้านขวาค่ะ เดี๋ยวเกดจะกลับด้านให้ดูนะคะ จะเป็นด้านนี้นะคะ ค่ะเราจะเปิดปลายเท้าขวาออกด้านนอก สี่สิบห้า องศา งอเข่าขวา ลดสะโพกลงตั้งปลายเท้าซ้าย แล้วค่อยๆลดลงนั่งลงไปกับพื้นนะคะปลายเท้าหัวเข่าเปิดออกด้านข้าง ต้นขาซ้ายด้านในหมุนเปิดขึ้นนะคะ ปลายเท้าตั้งขึ้นส้นเท้ากดลง เอามือซ้ายจับข้อเท้าขวาด้านนอก เหยียดแขนขวาขึ้นด้านบนค่ะ หายใจเข้ายืดแขนยืดลำตัวขึ้น หายใจออกมือขวาอ้อมไปหลังศีรษะจับปลายเท้าซ้าย ใครจับไม่ถึงแตะไหล่ด้านหลังไว้แค่นี้พยายามเอนให้ลำตัวด้านซ้ายลงมาใกล้ๆหน้าขา เข่าขวาจะไม่พับลงมาอย่างนี้นะคะเข่าขวาเปิดตั้งไว้ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะจังหวะหายใจออกให้เรารู้สึกว่าข้างลำตัวด้านขวาเราผ่อนคลาย ค่ะขึ้นยกตัวขึ้นกลับมาค่ะ วางมือที่พื้นด้านหน้าค่ะเข่าตึงกลับขึ้นมา เปลี่ยนข้างค่ะหมุนเท้าซ้ายเปิดออก สี่สิบห้า องศา งอเข่าซ้าย ตั้งปลายเท้าขวาลดสะโพกลงมาค่ะค่อยๆนั่งลงพื้น หัวเข่าปลายเท้าเปิดออกไปนะคะเฉียงออกเล็กน้อย ต้นขาขวาด้านในไม่พับเข้านะคะเปิดไว้ มือขวาจับข้อเท้าซ้ายค่ะอันนี้คือใครตึงมากนะคะเก็บเก็บเข้ามาอย่างนี้ได้นะคะเก็บเข้ามาด้านหน้านิดนึงได้นะคะ มือขวาจับข้อเท้าซ้ายด้านนอก เหยียดแขนซ้ายขึ้นด้านบนค่ะ หายใจเข้ายืดแขนยืดลำตัวขึ้น หายใจออกมือซ้ายอ้อมมาหลังศีรษะจับปลายเท้าขวา เข่าซ้ายยังเปิดไว้ สติอยู่ที่ลมหายใจ ค่อยๆเทข้างลำตัวด้านขวาลงมาที่ที่หน้าขาใครจับไม่ถึงถ้ามีเชือกใช้เชือกถ้าไม่มีเชือกแตะไหล่ขวาไว้ เน้นเปิดข้างลำตัวด้านซ้ายขึ้นด้านบน หายใจลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้าขึ้นค่ะ ขาวางมือที่พื้นด้านหน้า ดันตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วหมุนเท้าซ้ายนะคะกลับไปด้านหน้าเมื่อกี้เราก้าวเท้าซ้ายมานะคะ วางมือที่พื้นด้านหน้าดึงขาซ้ายกลับไป downward dog ค่ะโน้มไปด้านหน้าเป็นแพลงค์ค่ะเกร็งท้องขา active ไหล่ห่างหู วางเข่านะคะเข่าลงพื้น ค่อยๆงอศอกเอาท้องลงพื้นนะคะ มือจะอยู่ข้างหน้าอก ค่ะเราจะขึ้นมาเป็นครึ่งงูนะคะเพราะว่าเราจะต้องการกดหน้าท้องนิดนึงหายใจเข้าม้วนไหล่เปิดไปด้านหลัง หายใจออกค่อยยกตัวขึ้น เอาหน้าท้องกดพื้นไว้ เอาแค่นี้ค่ะขึ้นแค่นี้ค่ะ หายใจเข้าค่ะตั้งปลายเท้าค่ะ ตั้งเข่าขึ้นมา หายใจออกค่ะพักในท่าเด็กกดสะโพกให้ถึงส้นเท้า หลังผ่อนคลายหน้าผากวางพื้นค่ะ หายใจเข้าขึ้นค่ะ ยกตัวขึ้นนั่งบนส้นเท้า ค่ะทีนี้เรานั่งอยู่บนส้นเท้านะคะ โอเค เราจะนวดช่องท้องนิดนึงนะคะใช้ กำปั้นนะคะใช้ฝ่ามือเรานะคะมือขวาอ่าสองมือเลยค่ะกำเอานิ้วโป้งไว้ด้านในก่อน แล้วกำเบาๆกำหลวมๆให้ข้อต่อนิ้วโป้งตรงที่หลวมยื่นออกมานะคะข้อต่อตรงนี้ยื่นแหลมๆออกมานิดนึงนะคะไม่ต้องกำแน่นนะคะ ยื่นๆออกมานิดนึงเสร็จแล้วเอาตรงนี้นะคะ วางให้ชนท้อง ชนหน้าท้องตัวเองมือจะวางอยู่ประมาณกึ่งกลางหน้าขาค่ะคว่ำมือลงอย่างนี้ตรงกึ่งกลางหน้าขาด้านนี้ก็จะ ด้านนิ้วโป้งนี้จะอยู่ที่ท้องด้านนี้จะอยู่ที่หน้าขานะคะ หายใจเข้าค่ะยืดลำตัวขึ้นค่ะ หายใจให้เต็มท้อง หายใจออกท้องยุบไล่อากาศออกมาจากท้องแล้วพักตัวก้มลงมาค่ะ หน้าผากวางพื้นได้วาง สังเกตอากาศออกมาหมดท้องนะคะใครกดแล้วอึดอัดรู้สึกลมแน่นพยายามเคลียร์อากาศออกมาก่อน แล้วระหว่างนี้หายใจประมาณอก กำปั้นจะกดเข้าไปนวดอวัยวะในช่องท้องเรา หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ ลดมือลงค่ะ ปล่อยมือออก บางคนจังหวะที่ปล่อยมือจะรู้สึกร้อนวูบนะคะ เหมือนเลือดมันจะกระจายนะคะ จังหวะที่เราเอามือกดมันจะเหมือนไปอุดไว้ แล้วพอมันปล่อยออกมันก็กระจายพุ่งไป มันก็จะทำให้การไหลเวียนเลือดไปได้ดีขึ้นนะคะ เหยียดขาออกไปด้านหน้าค่ะ สะบัดผ่อนคลายขา ค่ะ ตั้งเข่าขวาขึ้น เอาเท้าขวาข้ามขาซ้ายค่ะ แล้วยกแขนซ้ายขึ้นมายืดหลัง ศอกซ้ายค้ำเข่าค่ะ ใครจับขาด้านล่างได้จับ ใครจับไม่ได้กอดไว้แค่นี้ได้นะคะ กอดให้แนบลำตัวนะคะ หน้าขาแนบกับลำตัว หายใจเข้าค่ะ ยืดหลัง หายใจออกมือขวาค่ะ วางไปด้านหลัง บิดตัวมองข้ามไหล่ขวา ยืดอกไว้ หายใจเข้าออกหน้าท้องขยับนวดไปกับขาตัวเอง ค่ะหันกลับค่ะ ปล่อยมือออกค่ะ เหยียดขาขวาออก เปลี่ยนข้างค่ะ ตั้งเข่าซ้ายค่ะ เท้าซ้ายวางไว้ด้านนอก เหยียดแขน น้ำหนักที่สะโพกสองข้างเท่าๆกัน ยกแขนขวาขึ้นค่ะ ยืดหลังตามขึ้นมายาวๆ เอาศอกขวาค้ำเข่าซ้ายค่ะ ค้ำไม่ได้กอดไว้แค่นี้ ใครค้ำได้ค้ำแล้วลองจับขาด้านล่างดูนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออกมือซ้ายค่ะ วางไปด้านหลัง บิดตัวมองข้ามไหล่ซ้ายค่ะ เท้าซ้ายเหยียบพื้นลงไปแน่นๆด้วยนะคะ สะโพกยังไม่ลอย หายใจเข้าออกหน้าท้องขยับนวดไปกับขาตัวเอง ค่ะหันกลับค่ะ ปล่อยมือออกค่ะ เหยียดขาออกค่ะ สะบัดผ่อนคลายขาค่ะ ต่อไปลดลงนอนคว่ำค่ะ ค่ะขยับขาขยับสะโพกยาวลงไปด้านล่างนะคะ ยืดแนวกระดูกสันหลังเราออกไปก่อนนะคะ ค่ะท่าธนูค่ะ มือสองข้างจับข้อเท้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ หายใจออกให้หมดท้องเก็บท้อง เตะขาขึ้น ยืดอกเงยหน้า พยายามเอาอากาศออกมาให้หมดท้องนะคะ ยืดยืดอกไว้ ตอนนี้เราก็จะได้นวดช่องท้องเราเต็มๆเลยนะคะ ค่ะลดลงค่ะ นอนหงายค่ะ ค่ะตั้งเข่าขวาค่ะ ขาซ้ายพันด้านบนปลายเท้าสอดใต้น่องแล้วกางแขนออกระดับไหล่ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกกดเข่าลงขวาหันหน้ากลับซ้าย จังหวะหายใจออกท้องยุบหลังผ่อนคลาย ค่ะขึ้นยกขาขึ้นกลับมาค่ะเปลี่ยนข้างค่ะซ้ายอยู่ล่างขวาอยู่บนค่ะปลายเท้าสอดใต้น่องสอดไม่ได้แตะไว้ข้างๆนะคะไม่ต้องพันไม่เป็นไร หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะกดเข่าลงซ้ายหันหน้ากลับขวา หายใจออกหลังผ่อนคลายค่ะสังเกตตัวเองนะคะ พอหลังเราคลายก็เข่าจะค่อยๆกดลงพื้นได้ทีละนิด ค่ะขึ้นค่ะ กอดเข่าสองข้างค่ะแนบลำตัว หายใจเข้า หายใจออกค่ะดึงขาลงมาแนบท้องแล้วยกศีรษะชิดเข่า อันนี้หน้าขาก็จะได้นวดท้องด้วยนะคะ ทีนี้เราจะกลิ้งซ้ายขวาค่ะกลิ้งเร็วๆจะง่ายนะคะกลิ้งช้าจะยาก กลิ้งซ้ายขวาเอาศอกแตะพื้น ใช้แรงเหวี่ยงเล็กน้อย นะคะ มันก็จะได้ช่วยนวดหลังด้วยนะคะแล้วก็นวดอวัยวะที่อยู่ด้านหลังของเรานะคะ ค่ะทีนี้เหยียดขาขึ้นค่ะมือสองข้างค่ะไว้ใต้เข่า เหวี่ยงขายกตัวขึ้นนั่งช้าๆค่ะ คนที่มีปัญหาความดันก็ตะแคงตัวนอนแล้วก็ตะแคงแล้วค่อยๆลุกขึ้นนะคะ ระวังเวียนศีรษะ ค่ะกลับมานั่งในท่าสุขาอาสนะค่ะ น้ำหนักอยู่ที่กระดูกรองนั่งยืดหลังตรงค่ะม้วนไหล่เปิดไปด้านหลัง หงายมือวางที่เข่าและหลับตาเบาๆค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ประสานมือด้านหน้าหายใจเข้าค่ะยืดแขนขึ้น เหยียดแขน หงายฝ่ามือขึ้นนะคะหายใจออกแล้วยืดอกแหงนหน้าแอนอกค่ะแหงนหน้าค่อยๆลืมตามองที่มือค่ะ ค่ะลดมือลงค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ก็วันนี้นะคะนอกจากจะได้ช่วยดีท็อกซ์แล้วนะคะแล้วก็เรายังเหมือนได้ผ่อนคลายด้วยนะคะความตึงบริเวณหลังนะคะเพราะว่าเราในหลายๆท่าก็คือเน้นบิดลำตัวมันก็จะช่วยผ่อนคลายหลังนะคะค่ะถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ Yoga kaekae Channel ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ